สวัสดีครับท่านผู้ชมเอามือนี้มา ใส่หนูครับพี่น้องมาครับอาจารย์ครับอาจารย์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอามือนี้มา บวงมาจากมาจากกันอาจารย์
สี่สิบสี่สิบ
บวงสี่สิบพอผุนทางหนูเอาดูรู้นะ
อืม
โอ้หนูลงนี่เลยพี่น้องเอาจังได้กะ ใส่เบิ้ง
เอ็มไม่เหยียบพ่อหนูคนนี้เป็นหนึ่ง
แล้วกะ เหยียบ เหยียบพวกหนูมันเอา เดี๋ยวไปหาใส่แล้วครับบัดเนี่ย เดี๋ยวหมดแรงสองทุ่มจังค่อยมายามอีกรอบหนึ่ง อาจารย์นั่นกันม้วนๆพี่น้องว่ามันจะมีหนูบ่หน้าทงนี่ว่าบ่ท่านมีคนเข่าปะนะ เอามากระบอกดีเรื่อครับ มือนี้ลูกไส้ขอไปยี่สิบกว่าผม เหลือติดกระเป๋ามาประมาณหกสิบนิดๆครับผม เอาจะได้กะ ให้พี่น้องไปใส่ก้อนครับพี่น้องบัดนี้ นี่ครับหมายตีนป้าอ้อยกับตีนป้าเขาไม่ไหมครับ เกี่ยวไปโดนเตือนหรอแต่ว่าบ่ท่านมาอัดเปี้ยนเอา แต่บางต่อผม พี่น้องเอ้ยมีแต่ทางหนูไงครับผมพี่น้อง ทางหนูไงแล่นขึ้นอุลูลูเลยเหรอ ผมใส่สองตาดครับใส่นี้ หนูออกจากป้าอ้อยครับ นี่ก็ออกอีกตาดหนึ่งครับใส่หนึ่ง สองครับ ใส่บวงดีดเนี่ยประมาณนี้แหละครับผม ใส่ข้างยางยกปมมือยกปมมือเอาห้องไว้ครับ กาวานยก เคยเป็นยกข้อแลนพอดีครับผม หนูใหญ่ออกจากป่าอ้อยครับผม เอามันที่มีตัวว่าพี่น้องหมูแดงมาติดตามชมกันจากสองทุ่มนะครับที่เขามาเขาหมาย ไปหมายต่อเลยครับผมมาท่านเร็ว ตรงนี้มีตัวแน่นอนครับ ดูทางออกเลยครับผมทางลงมานี่เลย อุดรูรูเลยครับผม ใส่หนาปากคู่หนึ่งกับใส่ทางลงอีกจาก หนึ่งถึงสองอันครับผมมีทางลงมาครับอีกสองทางเลยปะ เอาเจ้าเลยกันดิขอใส่ก่อนครับบัดนี้ จะคอยไปเบิ่งหมายต่อไปครับอืมโอเคครับไปกันต่อ สวัสดีครับสองทุ่มครับผมเรียบร้อยหนึ่งตัว หนูเป็นหนูขาตั้มนะครับ ผม ว่าอะไรเป็นหนูปลาอ่อยที่เป็นหนูพุก เอ้านี่ก็โดน โอ้ยนี่อันนี้พอโดนครับ นี่ชนซื้อ ขอเก็บหลังนี้ก่อนครับผมยังมียังไงก็มีแต้มอยู่ โอเคครับ โอ้ยขอเก็บก่อน มาแล้วครับตัวที่สอง โอ้ตัวนี้ดีดดีดดีขนาดครับ ดีดแต่พออยู่ครับ พออยู่หลังนี่ โดนหนูขาต่ำอีกแล้ว ลอยหนูออกครับ หมามากวนซ้ำโอ้ย ไปต่อครับผม มาอีกแล้วครับพี่น้อง หนึ่งตัวสองตัว สองตัวติดเลยครับ นี่หนึ่งตัวนี่อีกหนึ่งตัว สองติดปะ มันยังไม่ดีดครับผม สองตัวครับผม เอามีตัวอยู่ครับ ขอเก็บแต้มก่อนครับผม ขอเก็บแต้มก่อนนะครับ พี่น้องครับได้ยินเสียงกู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 แล้ว นี่นี่นี่หนูใหญ่เท่ โอ้ใหญ่ตัวนี้ ปาด เรียบร้อยครับพุกใหญ่เลย อือหือ ขาดซะละ เอาเรียบร้อยครับผม ใหญ่ๆเลยติดบ่วงครับผม ขออนุญาตเก็บแต้มก่อนครับผม บิ๊กๆเลยครับผม เรียบร้อยดีครับดีดบ่วงดีด โอเคครับเก็บแต้มก่อนนะครับ อีกแล้ว เรียบร้อย มาเบิ่งของอาจารย์พ่นครับผม ของผมเลยมาหาหกแต้มนี่นะครับ หาหกแต้มไปใส่ไปยามเบิดซ้ำยามในเครื่องเดียว หมามันเห่า ผมก็เลยพอไปตัวเลย โอ้เรียกตัวอาจารย์
แต้มเดียว
ไม่ ไงเลยพี่น้อง แต้มเดียวบักโตดเลยครับ ปาดทูผมก็ได้บักงี้ตัวหนึ่ง นู่นก็ตั้มอีกสองอีกสี่ตัว นี่ตัวนี้ไหม ของแท้แล้วพี่น้อง เอามืออื่นสอบจงเข้ามายานน้ำกันไหมครับ เดี๋ยวครับ บิ๊กบิ๊กเลย เอาแค่คางของผมดู พี่ปื๊ด สวัสดีตอนเช้าครับผมเอามายามหนูนกันพี่น้อง เอายังพอมีตัวอยู่ครับ เต็มแดงของตอนเช้าครับผมยามมาเราสี่หาอัน พระท่านแจ้งไปไหนผมก็เลยพระท่านทายทายไปไหนครับ เอาไหนๆก็ มีตัวแล้วมาถ่ายให้ดูหน่อยนี่ครับ ตัวเฉลยครับ บ่วงดีด ของอาจารย์เกษตรกรนักล่าบรรทุ่ง ขอเก็บแต้มครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ย <coughs> โอ้ย เก็บแต้มครับผม ไปยาทำกันครับพี่น้อง มันงูใหญ่นี้เว้ยเหรอวะนี่ไหม เอียงใช่ปะ นี่ก็นิ่งนี่ก็นิ่งนิ่งนิ่ง นิ่งทุกอันเลย หนูหนูบ่เรียนเลยพี่น้อง มันพอออกว่าเป็นไง อ๋อนี่รุดอยู่ บ่มีตัวบ่พี่น้องเลยเอ้ามีตัวอยู่ครับเอ้า ตัวงามเลยครับนี่หอยคอตัวแรงตัวแรงเลยพี่น้อง ภาพที่ไม่สวยนะครับเดี๋ยวขอ ขอเลื่อนผ่านก่อนนะครับ มีตัวอยู่ มาดูฝั่งนี้ พอดีดเลยครับสองอันพอดีด ปลาหุ้งก็พอออก ดูฝั่งนู้นก่อน เก็บแต้มได้หน่อยครับเสาร์นี้ มันขึ้นพอได้เข่ามองนี่เอ้ยเป็นสียาที่มันพันพี่น้อง เออแต่ละหนูบ่นี่ขาดแต่บ่อ้อ โอ้ยขาดดีๆพี่น้องเอ้ย นี่หนูพุกเลยนี่ ขาดครับผม โอ้ยบ่ได้มายามพังเมื่อคืนนี่นะ พลาดเสียของเลยครับ น้ำปติดครับ ขอเก็บแต้มก่อนครับผม พี่น้องตกเป้าครับผมนี่ หนูบ่เรียน ทางงามครับทางงามไปหรอ หลุดหลุดมาบ่เรียนบ่เข้า บ่ต่ำเลยครับ เป็นเดินหงายอยู่ อาจารย์พ่นเป็นไหนครับพี่น้อง อาจารย์พ่นเป็นไหนเนาะถุงก็เบาๆเนาะ เนาะเดี๋ยวจังสรุปยอดกันครับผม มาสรุปยอดกันทีหลัง สรุปผลงานครับเช้านี้ครับ ของอาจารย์พ่นได้ตัวเดียวครับของผม ได้สองตัว ขาดไปหลังหนึ่งครับขาดมองตัวตรงเข่าว่าถึงเมื่อคืนนี่แหละ เข่าไปว่าถึงหมาเห่าเกินผมเรียกว่าเอาว่าเข่าไป ตื่นสองมาขาดเนี่ยโอ้พันลมอมอยู่ จะได้กับพ่อได้ยุได้กินด้วยครับผม ขึ้นอาจารย์พ่นได้แต้มหนึ่งเมื่อคืนผมได้หา นี่มาสองสองเป็นเจ็ดอาจารย์พ่นได้เป็นสองสองโตครับ พ่อได้ยุได้กินนะครับยงสูงอาจารย์ ครับขอบคุณครับทุกการติดตามรับชมอีสานพรานสปอร์ตครับเบิ่มหนาบ้างกับอาจารย์พ่น อุบล